สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วกับคุณครูแอนกัณหาค่ะ สัปดาห์ที่ สามสิบสาม หน่วยดอกไม้แสนสวยนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องสีของดอกไม้กันค่ะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบหก มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สีของดอกไม้นั้นมีมากมายหลายสี และก็มีหลากหลายพันธุ์เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปรู้จักรู้จักกับสีของดอกไม้กันนะคะ ว่ามีสีอะไรบ้างและเป็นชื่อเรียกว่าดอกอะไรบ้างนะคะ สีที่หนึ่ง สีเหลือง ได้แก่ ดอกดาวเรือง ดอกทานตะวัน ดอกราชพฤกษ์ ดอกรวงผึ้ง ดอกพุทธรักษา ดอกเบญจมาศ ดอกดารารักษ์ และดอกจำปาค่ะ มาต่อด้วยที่สีชมพู สีชมพูได้แก่ดอกไม้อะไรบ้างคะ ดอกเบญจมาศ ดอกกุหลาบ ดอกทิวลิป ดอกคาเมเลีย ดอกเฟื่องฟ้า และก็ดอกชบาค่ะ ต่อด้วยดอกไม้สีแดงนะคะ ได้แก่ ดอกกุหลาบ ดอกหงอนไก่ ดอกเข็ม ดอกโป๊ยเซียน และก็ดอกชบาค่ะ จริงๆมีหลายสีมากกว่านี้นะคะ มีหลายชนิดมากกว่านี้ แต่คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กดูเด็กดูเพียงห้าอย่างนะคะ <coughs> ต่อไปดอกไม้สีน้ำเงิน ได้แก่ ดอกอัญชัน ดอกไฮเดรนเยีย และก็ดอกบัวค่ะ ต่อไปดอกไม้สีขาวนะคะ สีขาวได้แก่ ดอกมะลิ ดอกแก้ว ดอกพุดซ้อน ดอกลีลาวดี และดอกรักค่ะ ต่อด้วยดอกสีม่วงนะคะ ดอกบานไม่รู้โรย ดอกกล้วยไม้ ดอกลาเวนเดอร์ และดอกชบาค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะว่าดอกไม้มีมากมายหลายสีหลายพันธุ์เลยใช่ไหมคะ เด็กๆนับจำได้ไหมเอ่ยว่ามีกี่สี อ่า มีได้แก่สีเหลือง สีชมพู สีแดง สีน้ำเงิน สีขาว และสีม่วงค่ะ มีทั้งหมดหกสีนะคะ โอเคสำหรับงานศิลปะวันนี้นะคะ ดอกไม้แสนสวยนะคะ วันนี้คุณครูให้เด็กๆ เติมจำนวนตัวเลขเรียงลำดับเหตุการณ์การเจริญเติบโตของดอกทานตะวัน และระบายสีรูปภาพให้สวยงามนะคะเด็กๆ เอ๊ะ และอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะคะ ต่อไปแบบฝึกหัดภาษาไทย แบบฝึกหัดภาษาไทยวันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนคำพื้นฐานอนุบาลคำว่าพริกค่ะ อ่าเรามาสะกดคำว่าพริกพร้อมๆกันนะคะ พริกสะกดว่าพอรออีกอพริก พริกสะกดว่าพอรออีกอพริก อีกหนึ่งรอบนะคะ พริกสะกดว่าพอรออีกอพริกนะคะ ฝึกพูดฝึกอ่านและฝึกเขียนไปด้วยนะคะ ต่อด้วยแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะคะ แบบฝึกหัดภาษาอังกฤษวันนี้คุณครูให้เด็กๆเขียนคำศัพท์คำว่า play play แปลว่าเล่นนะคะ เราจะมาสะกดพร้อมกันนะคะ P L A Y play แปลว่าเล่นค่ะ P L A Y play แปลว่าเล่นค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ P L A Y play แปลว่าเล่นค่ะ เด็กๆอย่าลืมฝึกพูดฝึกอ่านฝึกเขียนด้วยนะคะ ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์นะคะ แบบฝึกหัดคณิตศาสตร์วันนี้ คุณครูให้เด็กๆเขียนตัวเลข ห้าสิบเจ็ด อาราบิก ห้าสิบเจ็ด ไทย และก็คำว่า ห้าสิบเจ็ด ค่ะ ห้าสิบเจ็ด อาราบิก ห้าสิบเจ็ด ไทย และก็คำว่า ห้าสิบเจ็ด ค่ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ ห้าสิบเจ็ด อาราบิก ห้าสิบเจ็ด ไทย และก็คำว่า ห้าสิบเจ็ด ค่ะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าคุณครูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ